เฮ็ดหยังน้อทางนั้น แม่ตอง ได้หยังกิน
โอ้ย ปอบกินซี้นคือจาดคักแท้
มันคือปล่อยคักปล่อยแน่แท้
ปล่อยอยู่ไส ปอบกินซี้นซื่อ
อย่าเอิ้นมันมากินเนี่ย มันหลายโพดซี้นนี่
เด้อ
เอิ้นมันมากินเนี่ย
อันนี้เด้ อันนี้บ่ต้องกินเด้อซี้นนั่น หลายแล้วซี้นนั่น
โอ้ย เห็นแต่ผู้ใหม่ผู้ใหม่ กินนำแน่ หันมาพี้แน่
บ่ต้องยับไป
เอามาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงจ้า กินข้าวแลงนำกัน
ย่า ย่าขยับมาตรงนี้เลย
เขาเจ้าแนวกินเป็นตาแซ่บแฮงมื้อนี้
เก็บของ
แต่หนูกินไปแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ
เอาบ่เขา
เอามา มา แม่ตักให้ มา อะไรบ้าง ยกปากไปตั้งข้ามเลย ฟัง
ไปได้โซฟามาแต่ไสนี่ มากินข้าวมา
มาลูก
ไปเที่ยวเดี๋ยวมากินน้ำเฮาอ่ะ เออเดี๋ยว
กินแล้ว อ่ะ กิน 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 จะได้กินยา <laughs> โอ้ย หันมาในท้อ หัวเดินเถอะเนาะ
หัวเดิน
เย่กำลังแซ่บติ
หัวกูแห้งโอก
โอ้โห
ย่างไปเสียบปลั๊กไฟให้ยายเห็น
ยิ่งหัวยิ่งโอกยิ่งเยอะประสบการณ์ได้ใหญ่ เอากินหลายๆ ได้ใหญ่เด้อ กินเอา เอา เอา มันสิบ่มีแฮง
เออ เออ อดสว่าง
ผู้เฒ่าตาบ่ค่อยดีปานใด บ่เห็นกลาง มันสิคาคอ
ส่วนเนี่ย
ถ้าย่างเข้าไปเอาในห้องอ้ายนั่นล่ะ อยู่ในอันก็นั่นล่ะ
ส่วนไปหมดแล้ว หมดทางเบิดสิไปนำหามาแล้ว ก็ไปคนสิเจาะ เจาะหูคืออยู่โรงเรียนนี่แหละ
จอแขนคอไผแขนคือพระนี่แม่แม่ แม่น แขนคอล่ะ ปี้ไผปี้มัน
ฉันรู้สึกว่าแม่ใหญ่วิซื้อมาแล้ว
ซื้อแล้ว แม่ก็ซื้อ
อยู่ในถุงอ้ายนี่เห็นบ่ ถุงอ่ะ มีบ่ เออ แล้วแต่มึงสิเอามากินบักปอบ แฮงปล่อยคนบ่เป็น
เนี่ย ว่าสิยัดปากบ่ได้ อ้าปากบ่ได้ ให้เขากินซ่อนดีกว่า
มันมีอันที่หนาๆ อยู่ มันไม่ใหญ่ขนาดนั้น โอ้ กูมาสูนเถอะเนาะ ไงปานใดมึงก็สิคุ้มยัด เออ ผู้ใดล่ะฮะ
โอ๊ตบ่
โอ๊ตมากินข้าว พูนผู้เฮ็ดสู่อยู่สู่กินพี่น้อง ฝากแม่ แม่อ่อนไปพูน <laughs> แม่ครัว
ว่ามันสุกก็เฮ็ดแซ่บเนาะ น้ำจิ้ม
เออ จ้า จ้า คล้ายๆ กันกับหม้อเฮ็ดเยอะ